ก็สวัสดีเพื่อนๆผู้ชม คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนผู้ชมมาชมบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาช่วงนี้ก็ช่วงเดือน 11 ก็เข้าเดือน 12 แล้วข้าวก็กำลัง ตั้งท้องออกรวง อันนี้น่าจะเป็นข้าวเจ้า ข้าวเจ้าตั้งท้องออกรวง ก็เริ่มจะได้ เก็บเกี่ยว แล้วช่วงเดือน 12 ก็ เริ่มทำการเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย ก็ไม่นานสัก 15 วันก็ เหลืองแล้วข้าวพวกนี้ ถ้าฝนไม่ตกถ้าฝนตกก็ธรรมดามัน มีผลน้ำฝนมาหล่อเลี้ยงก็ทำให้ ใบข้าวแล้วก็ ต้นข้าวมันก็จะเขียวอยู่ตลอดไป ถ้ามัน ฝนหยุด สักระยะหนึ่งก็จะทำให้ข้าวนั้นเหลืองเร็วสุกเร็ว นี่เป็นข้าวเจ้าเพื่อนเพื่อนผู้ชม เป็นข้าวเจ้าไม่ใช่ข้าวเหนียว ข้าวเจ้านี้ก็ตั้งท้อง เริ่มจะออกรวงแล้ว บางต้นบางลำก็ออกรวงเลยบางรวงออกรวงแล้วก็ อันนี้ตั้งท้องอยู่ก็ใกล้แล้ว ก็จะออกรวง อันนี้ก็ ออกรวงมีเกสร เพื่อนเพื่อนผู้ชม บรรยากาศในไร่ในนาช่วงนี้ก็ ข้าวกำลังออกรวง เป็นบรรยากาศที่ ชื่นชม เบิกบานใจ เบิกบานใจก็หมายความว่า ก็จะได้กินข้าวใหม่ ตามคนเฒ่าคนแก่ว่ากินข้าวใหม่ปลามัน ข้าวออกใหม่ๆรสชาติของข้าวก็อร่อยดีมีกลิ่นหอม ถ้านานเข้าหลายเดือนเข้า รสชาติก็ไม่ค่อยดีละ กลิ่นก็ไม่ค่อยมีค่อยหอม ก็เป็นธรรมดาเพื่อนผู้ชม ก็กำลังตั้งท้องออกรวง อีกสัก 2-3 วันก็ออกรวงหมดแล้ว เลย15 วันไปนับจากนี้ไป15 วันก็ถือว่า เราก็กำลังจะเหลืองแล้ว กำลังจะเหลืองยังไม่เหลืองหรอก เลยไปอีก15 วันก่อน เราจะได้เก็บเกี่ยวกัน เพื่อนผู้ชม ก็ตกทั้งวัน ตกทุกวัน วันหนึ่ง 3 ครั้ง 4 ครั้ง เวลาจะดูดข้าว ทุกวันนี้ใช้รถดูดข้าว ถ้าข้าวสูงหน่อยก็ราคาแพง ถ้าข้าวต่ำหน่อยก็ราคาถูก ไร่หนึ่งก็ 700-800 ถ้าสูงก็ไร่หนึ่งก็ดูว่าข้าวมันจะสูงขนาดไหน แล้วก็ข้าวมันล้มไหม ถ้าล้มแล้วก็ราคาก็แพงแล้วทีนี้ ไร่หนึ่งก็ 1,000 กว่าบาท ถ้าไม่ล้มตั้งต้นมันก็ราคาสัก 1,100 ก็ยัง เขาก็น่าจะดูดจะเกี่ยวได้ เพื่อนๆผู้ชม ก็ยังมีน้ำอยู่เลย ฝนมันตกประจำ ตกทุกวันนั่นแหละ อย่างนี้ มันเป็นข้าว ข้าวนาหว่าน ข้าวนาหว่าน เป็นข้าวนาหยอด เป็นนาหยอด นาหยอดมันเป็นร่องเป็นคลองอยู่ เป็นนาหยอด ไม่ใช่บาน พวกบาน ถ้ามันบานก็คงจะถี่มากกว่านี้ เป็นนาหยอด เพื่อนๆผู้ชม ปลาก็มีบ้าง ไม่มีบ้าง คือไม่ค่อยมีหรอกมากกว่า เนื่องจากสาเหตุหลายอย่าง พวกปลาเนี่ย อาจจะเกี่ยวข้องกับคนเราเอาหาปลา โดยไม่ได้ถูกพิธี อาจจะไปพากันไปทำอย่างไรอย่างหนึ่ง ปลาก็ไม่ขยายพันธุ์ หรือเกี่ยวกับยา ยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลง ฆ่าวัชพืช พวกข้าว พวกเพลี้ย พวกอะไรเนี่ย พวกปลาก็กระทบกระเทือน ก็ทำให้ปลาเป็นโรค ปลาเป็นโรคแล้วปลาก็ไม่สามารถขยายพันธุ์ได้ ก็ต้องสูญพันธุ์ไป น้ำมีน้ำไอ้เพื่อนผู้ชม น้ำก็มีนะ น้ำมาหล่อเลี้ยงลำต้นของต้นข้าว ข้าวถึงจะอุดมสมบูรณ์ พอมันออกรวงแล้วก็ ถ้ามีน้ำอยู่ก็ปล่อยน้ำออกไป ให้มันแห้ง ข้าวถึงจะสุกเหลืองเร็ว ก็จะได้เก็บเกี่ยวพร้อมกัน บางทีมันมีน้ำอยู่มันข้าวมันบางต้นมันก็เหลืองบางต้นมันก็ยังเขียวอยู่ก็มีนะ รวงข้าวมันยังไม่สุก รวงข้าวก็ยัง บางรวงก็สุกแล้วบางรวงบางต้น ถ้าเราปล่อยน้ำออกให้หมดมันก็ ข้าวมันก็จะ เสมอกันสุกเสมอกัน คือมันเหลืองเสมอกัน เพื่อนๆผู้ชม ข้าวเริ่มออกรวง 2-3 อาทิตย์ผ่านมายัง2 อาทิตย์ผ่านมายังตั้งท้องอยู่เลย ท้องก็ยังไม่โต ท้อง ตั้งท้องยังเล็กอยู่ อยู่นี้ ท้องโตแล้วอีก 2-3 วันก็ออกรวงแล้ว มันจะออกรวงแล้วเพื่อนๆผู้ชม มันเป็นข้าวชนิดเดียวกันคือข้าวเจ้าแล้วก็ข้าวระดับเดียวกัน แล้วก็สุกเหลืองพร้อมกันเวลาเก็บเกี่ยวก็ง่าย ง่ายก็ไม่ต้องว่าไม่ต้องมารอ เกี่ยวดูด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 ไปเลย อ่ะจบคลิปนี้ก่อนเพื่อนๆผู้ชมสวัสดี